สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ มาดูความคืบหน้า10ล้อคันนี้นะครับ อดีตเคยเป็น6ล้อครับ ตอนนี้เป็น10ล้อแล้วมาดูหน้าตาช่างครับ ดูหน้าตาช่างแต่ละคน เนี่ย ยิ้มนะครับ
ยัง
นั้น อันนี้ช่างทินครับ นี่ ช่างมือโปรอีกคนครับนี่ครับ ช่างจอย เอ้ยหล่อครับหล่อโสดโสด มาดูเนื้องานของช่างวิทย์ครับ สุดสุดสุด สุดป่ะลูกพี่ สุดยอดเลยนี่ครับลูกพี่ครับนี่ครับ สวัสดีครับผม <laughs> ใส่เฮ็ดปากยังไงนะ <laughs> มันยั่วพี่เขาบอก โอ้ยำหมด งานดิบครับงานดิบ
ปิดไฟนี้เนาะ ปิดไฟนี้วะ
เจ้าคือสุดยอดแต่สังทิน นี่ครับ วันนี้เริ่มงานแต่เช้าครับ เป็นงานวางแท่นครับเป็น10ล้อครับ ย้ำ ซับข้างในเรียบร้อยครับ งานนี้กินขาดครับงานนี้กินขาด กำไรโอ้โหมหาศาล กำไรมหาศาล
กำไรมหาศาล ได้แต่ค่าแรง
ฮะ
ได้แต่ค่าแรง
ตัวนี้เป็น10น็อตครับ ตอนนี้ผมก็มาใส่ยางนะครับ เท่าเดียวพี่เนาะ
เอาเดียว มาดูมันงามอยู่ได้เนาะ
งามอยู่ อันนี้เขาเช็คลูกปืนเรียบร้อยหมดเลยบ่
โอเคก็หน่อย
อ๋อเช็คอยู่หุ่นเลย อ๋อ เขาเช็คมา
พาไป โน่นนะใส่พวกปืนพวกนี้ใส่
เรียบร้อย อ๋อพาเบรกเขาเช็คให้ไหมหมดเลย ช่วงยาวเขียนแบบสไลด์พี่จังหมื่น
35,000
35,000
เกือบ 40,000
อ๋อ ต้องเขียนแบบใหม่ครับ ส่วนกระบะนี่ต้องเฮ็ดบ่พี่
มันบ่ผ่านนะ
บ่ มันต้องมีระเนงกันว่าบ่แม่นตะไคร่นกพิราบเนาะ <laughs> อันนั้นตะไคร่นกพิราบเลย
ต้องรถหนังอยู่ไหม
รถหนัง <laughs> รถหนังโอ้คือส่วนยางครับดูยางครับ ประมาณนี้ครับ เรเดียน โอ้ยี่ห้อเรเดียนเหมือนยางเลย 11R ครับ เนี่ย ผมมาดูช่างทำงานครับ ส่วนนี้จะเป็นช่างทินครับเป็นผู้คุมครับ ช่างทินนี่ช่างทิน นี่ครับ ส่วนนี้ช่างจอย กำลังขึ้นไปแรงครับนี่ช่างทินครับนี่ ช่างทินจะใส่ล้อครับ ส่วนนี้ช่างจอยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจ โอ้10 ล้อครับ ตอนนี้จะใส่ล้อจับศูนย์ครับ โดยช่างทิน นี่ครับ ทรงคือเลยพี่น้อง ทรงคือเลยเนาะทรงเราคือเลยเนาะ
เป็นเลยคนยังไงหรอนะ
เออเป็น เพื่อนน่ะ โอ้ไม่แรงลมครับ มาก ส่วนตัวนี้จะเป็นวิกเตอร์นะครับพี่น้อง คันนี้ครับ อันนี้มันเป็น แท่นของอย่างพีเฟอร์เฟียบ่
เรียบร้อย
S700 อ๋อ เบรกแห้งเบรกแห้งเนาะ
แล้วนี่
แห้งๆเลยครับพี่น้อง เก่านอกนี่จะเป็นสีแดงสีส้มนะ
ช่างเขียวมันติดป่ะ ช่างเขียว
ผมก็ไม่รู้ครับ
ใส่กันไป
ไหนอะ คือว่าใส่กันบ่ได้
ไหนมาได้หนู
ได้ดิ
ติดสี ติดสีนี่ติดสนิมติดหยังคือ
มันบ่เสมอกัน
ที่เขา
เฮ้ย
จริง ที่เขา
ค่าบาวอ่ะ มันคือค่าบาพี่ น็อตนี่มันใหญ่เลยนี่
นั่นเข้าแล้ว
โอ้สุทินนี่
มาสุทิน
โอ้ หนีบมือครับ <laughs> หนีบมือแมงนะมันบ่นี่
ดีกันหรอ
ดูทรงครับทรงให้นะครับ <laughs> ช่างทินครับ โอ้วันนี้แต่งตัวหล่อเป็นพิเศษครับ ทุกวันนี้กางเกงจะขาดครับวันนี้หล่อ <laughs> วันนี้หล่อครับ ฮะ กล้วยกระไมนาแหนนี่ครับเขาเป็นถิ่นกำเนิดของเขาคือเป็นกล้วยกระไมนาแหนนะครับ เจ้าคือสุดยอดเลยสังทิน เจ้าคือสุดยอดเลย ฮะ ไหนไปชมเบาเรื่องชมสาวลาวฟังที่เจ้าไป นะที่ว่ามันเฮ็ดปากจู่ๆอย่างนี้ <laughs> บ่ได้ไป นี่โกหกคนอื่นได้โกหกเจ้าของบ่ได้ดอก โอ้ ดูช่างทินครับ ช่างทินนอนมันสุดก่อนเลยมันต้องหาในห้องบ่ หาตัวเมย์ใหญ่มาห้องก็ได้ เดี๋ยวเกี่ยวมันเสียพี่หาน็อตมาใหญ่มาห้องจาก2ตัวก็ได้ เดี๋ยวเกี่ยวมันสิสุดก่อน ส่วนตัวนี้จะเป็นนะครับเนี่ยมาดูโฉมข้างหน้าครับวิกเตอร์ เครื่องก็ ไม่แน่ใจว่าถึง300หรือเปล่า นี่ครับ สวยๆครับพี่น้อง สวยๆ ส่วนนี้จะเป็นชุด ระบบ ลมระบบเบรก นี่ครับ สนับสนุนโดยกระทิงแดง เราก็มาดูช่างทินกันต่อครับ ทิน กล้วยก็ไม่นะแน่ นี่ ดูการทำงานฮะ ได้ เมื่อแหละได้ว่าเมื่อเช้า เอ้าเจ้ามาถามข่อยยังว่าได้บ่ แน่นบ่ สวยงามครับสวยงาม นี่ก็จะเป็นลูกหมากนะครับ โอ้ แห้งๆเลย เป็นสิบล้อจอย เฮ็ดสีป่ะพี่นี่ สีดำ หมดครับ นี่ครับ ช่างทินครับ เป็นทุกอย่างครับบ่เป็นแต่ผัวเขา หรือว่าเป็นยัง เฮ้ มีบ่เคยเป็น เป็นยังไง เจ้าเป็นยังไงเยอะ คือยิ้มน่ารักเถอะมันนี่สังทิน สังทิน เจ้าคือยิ้มน่ารักเถอะมันนี่ สังทิน นั้น ฮะ เจ้า คือสุดยอดเลย นี่ไม่ใช่เจ้าของอูนะครับ เด็กอู เด็กอูรอขนาดนี้ครับเจ้าของอูซ้ำใด ส่วนนี้ช่างจอยครับ โสดพี่น้องโสด จัดให้แล้วเนี่ย นี่ครับ นี่แหละที่เขามารุ่นเล่าข้าวเดียวกันสูงสำคัญเลย รุ่นราวคราวเดียวกัน รุ่นเล่าเพราะว่ายังเป็นคนลาวทั้งสอง เอ้า นั่นซวยบ่ เห็น ไม่เห็นเว้าลาวอยู่เนาะ กล้วยก็ไม่น่าแน่ ได้เมียลาวบ่ อ๋อ <laughs> ได้เมียลาว ลาวแท้นะพี่ โอ้แหละ โดย ทิน โดย <laughs> โดยนี่แปลว่าหยัง โดยแปลว่าหยัง นั่น บ่แม่นลาวนะ สบายดีพี่น้อง โดยจังซี่บ่ โอ้ เดี๋ยวครับ นี่ครับ ใส่ล้อครับ ยิง สวยๆ เดี๋ยวขอเปลี่ยนยางให้ลูกพี่กันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ